ต้ม ต้มเห็ด ใส่เห็ดด้วย ไฟมีแต่ว่ามันมืดอ่ะ ใส่เห็ดด้วย ใบนี่ ต้มเปอะ ต้มเปอะ ไม่มีไอ้นั่น ไม่มีใบแมงเอ ชะอม หม้อ พุ่งแล้ว อุ๊ย พุ่งแล้ว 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 ยังไม่ชิมเลย ใส่หน่อไม้เลย ใส่หน่อไม้เลย อันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่ ต้มเปอะ ต้มเลอะ ต้มเทอะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ต้มเปอะ โอ้ย ต้มเปอะ ต้มเลอะ ต้มเทอะ ต้มเปอะ ต้มเลอะ ต้มเทอะ คั้น คั้นไอ้นี่ซะ อุ้ย ใส่แต่เกลือไปอย่างเดียว อุ้ย ใส่เห็ดไปเลย มีน้ำไหมเนี่ย ใส่เห็ดไปเลยแหละ เคี่ยวเอา อุ้ย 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 ไม่ใส่ฟักทอง ไม่ใส่ฟักทอง กลัวไปเละทีหลัง เห็ดสองกล่อง ใส่เห็ดสองกล่อง นี่ใบอีเลิศ แค่นี้ก็พอแล้ว อุ้ย เจ็บ เจ็บเอวจัง และคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน คลิปนี้แค่นี้ก่อน ปรุงก่อน